สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงจอมพลังแห่งมหาภารตะ พี่น้องคนที่สองของพี่น้องปาณฑพผู้ที่นับได้ว่าเป็นน้องชายของหนุมาน Bhima เป็น Servant Class Lancer ที่ถูกอัญเชิญโดยเซเลเจล่าเอลลอนในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ภายในเปเปอร์มูนจาก Fate Grand Order ต่อมาเขาถูกอัญเชิญมาอีกครั้งโดยริสิกะฟูจิมารุในส่วนของประวัติจะขอเล่าแต่เหตุการณ์สำคัญที่ Bhima มีบทบาทเด่นเท่านั้น หากใครต้องการรับฟังเนื้อเรื่องมหาภารตะแบบละเอียดยิ่งขึ้น ให้ไปดูคลิปของทุรโยธที่ผมเคยทำไว้มาก่อนนะครับ เข้าเรื่องกันเลย หลังจากที่ท้าวทิตราชได้ครองบัลลังก์กรุงหัสตินาปุระ จากการที่ท้าวปานทุสละราชบัลลังก์และเข้าป่าไป จากคำสาปของฤาษีทำให้ท้าวปานทุไม่สามารถมีบุตรได้ พระนางกุนตีภรรยาของท้าวปานทุจึงใช้พรที่ได้รับจากฤาษีทุรวาสทำการอัญเชิญเทพออกมา โดยเทพองค์แรกที่พระนางกุนตีอัญเชิญออกมานั้น คือพระธรรมเทพหรือที่บ้านเราจะรู้จักกันในชื่อพญายมราชออกมาประทานบุตรแก่ท้าวปานทุบุตรคนนี้ท้าวปานทุตั้งชื่อว่ายุทธิธีระเป็นผู้มีความยุติธรรมเป็นเลิศท้าวปานทุกะจะให้ยุทธิธีระกลับไปครองกรุงหัสตินาปุระต่อจากท้าวทิตราชลูกคนที่สองท้าวปานทุต้องการลูกที่มีพละกำลังเป็นเลิศพระนางกุนตีจึงได้อัญเชิญพระวายุหรือพระพายออกมาประทานบุตรลูกคนนี้มีนามว่า Bhima เป็นผู้มีพละกำลังเป็นเลิศและมีศักดิ์เป็นน้องต่างมารดาของหนุมานลูกคนที่สามนั้นท้าวปานทุต้องการให้เป็นผู้มีเกียรติยิ่งใหญ่ในโลกนางกุนตีจึงอัญเชิญเทวราชอินทรเทพหรือพระอินทร์มาประทานบุตรบุตรคนนี้มีนามว่าอรชุนเป็นผู้มีความสามารถเป็นเลิศด้านธนูต่อมาลูกคนที่สี่และคนที่ห้าพระนางมาทีภรรยาคนที่สองของท้าวปานทุอยากมีบุตรบ้างพระนางกุนตีจึงกล่าวว่าจะไล่มนต์ให้เทพมาประทานบุตรให้พระนางมาทีได้บอกให้พระนางกุนตีเรียกเทพอัศวินเทพฝาแฝดมาประทานพรให้นางได้ลูกสองคนคือนกุลและสหเทพโดยนกุลนั้นเป็นผู้ที่มีหน้าตาดีที่สุดในเหล่าพี่น้องปาณฑพทั้งหมดและเป็นผู้เป็นเลิศด้านการใช้ดาบส่วนสหเทพเป็นผู้มีปัญญามากและเป็นเลิศด้านการใช้ขวานรวมถึงมีความสามารถด้านการแพทย์เป็นเลิศด้วยรวมแล้วท้าวปานทุมีลูกที่เกิดจากเทพทั้งหมดห้าคนคือยุทธิธีระ Bhima อรชุนนกุลและสหเทพเรียกรวมๆว่าห้าพี่น้องปาณฑพเมื่อเกิดมาก็อยู่ในป่ากับครอบครัวอย่างสงบสุขแต่วันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นท้าวปานทุเสียชีวิตจากคำสาปของฤาษีนางมาทีกระโดดเข้ากองไฟตายเพราะเป็นเหตุแห่งการตายของสามีแม้ว่านางกุนตีจะพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้นางมาทีกระโดดเข้ากองไฟก็ตามเท่ากับว่าตอนนี้กระดูกสันหลังของบ้านได้หายไปแล้วพระนางกุนตีและลูกๆจึงต้องกลับเข้ากรุงหัสตินาปุระแม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตามเมื่อนางกุนตีและพี่น้องปาณฑพเข้ามาในราชสำนักก็มีปากมีเสียงและมีการทะเลาะวิวาทกับพวกพี่น้องเการพทุกๆวันพี่น้องเการพคือลูกของราชาทิตราชซึ่งมีทุรโยธเป็นพี่ใหญ่ทุรโยธกับ Bhima นั้นนับได้ว่าเป็นคู่กรณีสำคัญที่มีปากเสียงและใช้กำลังกันทุกวันมีครั้งหนึ่งที่ทุรโยธประลองวัดพละกำลังกับ Bhima ซึ่งทุรโยธก็แพ้อย่างราบคาบจนต้องเอาน้องชายอีกเก้าสิบเก้า คนมาลุม แต่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อภีมะและโดนเหวี่ยงกระเด็นไปหมด โดยที่ภีมะแทบไม่เสียแรงอะไรเลย คราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องการกินของภีมะ ภีมะนับได้ว่าเป็นคนที่กินจุมากที่สุดในพี่น้องปาณฑพ ถึงขนาดว่าสามารถกินได้มากสุด สิบสอง เล่มเกวียน ก็คือสามารถกินอาหารที่บรรทุกอยู่เต็มเล่มเกวียนได้ถึง สิบสอง เล่ม ซึ่งทุรโยธก็รู้เรื่องนี้ดีว่าภีมะมักมากในการกิน จึงวางแผนกับลุงสกุณีว่าจะเชิญภีมะมากินอาหารที่ตนเองได้ใส่พิษเอาไว้ ภีมะก็มาตามคำเชิญนั้นอย่างง่ายดาย แม้ว่าพี่น้องปาณฑพจะเตือนว่าไม่ควรไปก็ตาม ภีมะเมื่อกินไปสักพักก็หมดสติไป แล้วทุรโยธกับสกุณีก็พร้อมใจกันโยนภีมะลงแม่น้ำ ภีมะก็ค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่พำนักของพวกนาค พวกนาคเมื่อเห็นใครก็ไม่รู้จมน้ำลงมา ก็เข้าไปกัด ซึ่งพิษของนาคนั้นดันกลายเป็นเซรุ่มไปถอนพิษในอาหารที่ภีมะได้กินไป ภีมะจึงฟื้นคืนสติอีกครั้ง และเข้าต่อสู้กับพวกนาคจนชนะพวกมันได้ทั้งหมด อารยกะที่เป็นหัวหน้าของพวกนาคพวกนั้นเห็นพละกำลังของภีมะนั้นมีมากนัก จึงถามว่าเป็นลูกของใคร เมื่อทราบว่าภีมะเป็นลูกของวายุเทพและนางกุนตี จึงพาภีมะไปยังเมืองแห่งนาคชื่อว่าโภคาวดี และภีมะก็ได้พบกับพญานาควาสุกีที่นั่น พญานาควาสุกีได้บอกว่าพระนางกุนตีแม่ของภีมะนั้นมีเชื้อสายของพวกนาค จากนั้นพญานาควาสุกีก็ต้อนรับภีมะอย่างดี และได้ให้ไหน้ำอมฤตวิเศษแก่ภีมะที่จะทำให้มีพละกำลังมากกว่าเดิม ภีมะดื่มน้ำเข้าไปถึงแปดไห ซึ่งส่งผลให้ศรนาคบาศไม่สามารถใช้กับภีมะได้ และได้พละกำลังที่มหาศาลมา เมื่อดื่มเสร็จภีมะก็กลับขึ้นสู่ข้างบน กลับเข้ากรุงหัสตินาปุระ ซึ่งพี่น้องปาณฑพทุกคนก็ดีใจ และตัดสินใจว่าจะเก็บเรื่องที่ภีมะโดนทุรโยธพยายามสังหารไว้เป็นความลับ ไม่บอกให้คนอื่นๆในราชสำนักรู้ เพราะไม่ต้องการให้เหตุการณ์บานปลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่ เนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องการศึกษาของพี่น้องปาณฑพและเการพ ตรงนี้จะไม่ขอเล่ารายละเอียดมาก เพราะได้เล่าไปแล้วในคลิปของทุรโยธ หากให้สรุปสั้นๆ ก็คือภีมะและทุรโยธถนัดด้านการใช้คทาเหมือนกัน หลังจากที่เรียนกับโทรณาจารย์จนจบหลักสูตร ราชสำนักหัสตินาปุระก็จัดงานประลองฝีมือขึ้น เป็นงานประลองเฉพาะเจ้าชายฝ่ายปาณฑพและเการพ ในงานประลองนี้แม้ว่าภีมะและทุรโยธจะถนัดในคทาเหมือนกัน แต่บัฟที่ภีมะได้รับมาก็ทำให้ภีมะชนะทุรโยธโดยไม่ยากเย็นนัก งานประลองนี้คู่สุดท้ายที่ทำการประลองกันคือกันนะและอรชุน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่กันนะเข้ามาในลานประลองก็โดนภีมะด่าว่าไม่ใช่เจ้าชาย เป็นแค่พวกวรรณะศูทรไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม แต่ก็ได้ทุรโยธช่วยไว้และมอบตำแหน่งกษัตริย์ให้แก่กันนะ สุดท้ายผลการดวลของกันนะและอรชุนก็คือเสมอกัน เมื่อจบการประลองในครั้งนี้ วันต่อมาโทรณาจารย์ก็เข้ามาเรียกค่าการเรียนการสอน หรือที่เรียกว่าคุรุทักษิณา โดยให้พวกพี่น้องปาณฑพและเการพไปบุกแคว้นปัญจาละ พี่น้องเการพได้บุกก่อน แต่ก็แพ้ยับเยิน โชคยังดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิต พี่น้องปาณฑพเป็นฝ่ายบุกต่อ โดยที่ภีมะทำหน้าที่สนับสนุนอรชุน ในการพังค่ายกลของท้าวทุลปัตและสุดท้ายก็สามารถจับท้าวทุลปัตมาให้โทรณาจารย์ได้ พร้อมกับเจรจาแบ่งดินแดนปัญจาละครึ่งหนึ่งให้แก่โทรณาจารย์ และปล่อยตัวท้าวทุลปัตกลับไป ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงทุรโยธก็วางแผนร้ายกับลุงสกุนิสร้างปราสาทที่ทำจากขี้ผึ้งขึ้นและวางแผนที่จะทำการเผาเมื่อพี่น้องปาณฑพเข้ามาพำนักอาศัยจนตายใจแต่โชคดีที่วิทูลผู้เป็นอาของพี่น้องปาณฑพรู้เรื่องนี้เข้าและได้ขุดรูที่เชื่อมต่อกับภายนอกเพื่อใช้หนีเอาไว้แล้วโดยได้บอกข้อมูลนี้ไว้กับนางกุนตีปาณฑพและนางกุนตีก็เล่นตามน้ำก็คือเข้ามาพำนักในปราสาทขี้ผึ้งเมื่อถึงวันเผาทุรโยธก็เดินเข้ามาพร้อมกับกองไฟโดยที่ภีมะได้ดักเตรียมทุบหัวทุรโยธเอาไว้แล้วเมื่อเดินเข้ามาถึงประตูภีมะก็ทำการทุบหัวทุรโยธสลบไปแล้วทำการเอาไฟมาเผาปราสาทซะเองเพื่อความเนียนให้พวกพี่น้องเการพคิดว่าทำแผนสำเร็จพอเผาแล้วภีมะก็พาแม่และพี่น้องหนีไปทางรูที่วิทูลขุดไว้และรอดชีวิตมาได้ทั้งหมดเหล่าพี่น้องปาณฑพและนางกุนตีเมื่อหนีมาก็ใช้ชีวิตดั่งเช่นพราหมณ์ในช่วงแรกนั้นพวกปาณฑพได้มาพักที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าเอกจักรโดยอาศัยอยู่ในที่พักของพราหมณ์คนหนึ่งความลับของหมู่บ้านนี้คือที่ป่าใกล้ๆหมู่บ้านนั้นมีรากษสชื่อพกาอาศัยอยู่มาถึงตรงนี้ขออธิบายเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ารากษสก่อนรากษสคือเผ่าพันธุ์ที่มีนิสัยดุร้ายกินเนื้อสัตว์ต่างๆรวมไปถึงเนื้อคนมีพละกำลังมากรากษสจะมีกำลังมากขึ้นเป็นเท่าตัวเมื่อถึงเวลากลางคืนและยิ่งเป็นคืนที่ไม่มีพระจันทร์พละกำลังของรากษสจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกมาต่อกันครับชาวบ้านได้ทำสัญญากับรากษสตนนี้ว่าทุกๆสิบห้าวันชาวบ้านจะนำคนในหมู่บ้านหนึ่งคนรวมถึงอาหารต่างๆไปให้รากษสกินแลกกับการที่รากษสต้องไม่ลุกลานหมู่บ้านนี้ซึ่งคราวนี้คนที่จะต้องถูกสังเวยก็คือภรรยาของพราหมณ์ที่พวกพี่น้องปาณฑพมาพักอาศัยด้วยนางกุนตีรู้เข้าก็อยากช่วยพราหมณ์จึงบอกให้ภีมะปลอมตัวเป็นหญิงสาวพร้อมกับนำเกวียนบรรทุกอาหารเดินทางไปให้รากษสพกาในป่าพร้อมกับทำการสังหารมันภีมะเมื่อนำเกวียนเข้าไปในป่าก็เกิดหิวขึ้นมาจึงกินอาหารในเกวียนจนหมดเมื่อรากษสพกาเห็นเข้าก็โกรธและวิ่งเข้ามาหมายจะสังหารภีมะแต่ก็กลับถูกภีมะสังหารและภีมะก็นำศพของพกากลับมาให้คนในหมู่บ้านดูทำให้ทุกคนดีใจและสรรเสริญภีมะในฐานะวีรบุรุษเมื่อเสร็จภารกิจพวกพี่น้องปาณฑพก็อำลาคนในหมู่บ้านและเดินทางสู่ป่าแห่งใหม่ที่ป่าแห่งนี้มีรากษสสองตัวอาศัยอยู่และเป็นพี่น้องกันคือฮิดิมพะผู้พี่และฮิดิมพีผู้น้องฮิดิมพะนั้นต้องการกินเนื้อของพี่น้องปาณฑพและพระนางกุนตีจึงให้ฮิดิมพีผู้น้องปลอมตัวเป็นสาวสวยไปล่อพี่น้องปาณฑพมาฮิดิมพีได้พบกับภีมะเป็นคนแรกและแทนที่ภีมะจะถูกล่อกลับเป็นฮิดิมพีที่ตกหลุมรักภีมะเสียเองและได้สนทนากับภีมะฮิดิมพะเมื่อไม่เห็นน้องสาวกลับมาก็ออกตามหาและเข้าต่อสู้กับภีมะแต่สุดท้ายก็สู้ภีมะไม่ได้และก็ถูกสังหารลงหลังจากนั้นฮิดิมพีก็ขอให้ภีมะแต่งงานกับนางภีมะก็ตอบรับแต่มีเงื่อนไขว่าหากนางท้องและคลอดลูกเมื่อไหร่ภีมะจะออกจากป่านี้นางก็รับเงื่อนไขและการแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นโดยการยินยอมของพระนางกุนตีแม่ของภีมะในเวลาที่พวกปาณฑพอยู่ในป่านี้นางฮิดิมพีเนรมิตอาหารให้พวกพี่น้องปาณฑพกินอิ่มทุกมื้อเมื่อเวลาผ่านไปนางฮิดิมพีได้ตั้งครรภ์และกำเนิดบุตรเมื่อคลอดออกมาก็โตทันทีเหมือนเผ่าพันธุ์รากษสตนอื่นๆลูกคนนี้มีนามว่ากะโตกะจะเมื่อลูกเกิดก็ครบเงื่อนไขพี่น้องปาณฑพและภีมะจึงเดินทางออกจากป่านั้นโดยกะโตกะจะได้บอกกับภีมะผู้เป็นพ่อว่าหากต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด ขอแค่คิดถึงกโตกจะก็จะมาปรากฏตัวต่อหน้าทันทีวีรกรรมของภีมะในเนื้อเรื่องตรงนี้มีเพียงเท่านี้ผมจะขอเล่าเร็วๆไปเลยว่าหลังจากนั้นพี่น้องปาณฑพทั้งห้าคนก็ได้นางเทาปตีเป็นภรรยาและได้กลับมายังกรุงหัสตินาปุระเมื่อทุรโยธเห็นก็ตกใจเพราะคิดว่าพวกพี่น้องปาณฑพตายไปตั้งแต่ครั้งเหตุการณ์ไฟเผาบ้านขี้ผึ้งแล้วและได้เกิดการเจรจาแบ่งกรุงหัสตินาปุระเป็นสองส่วนโดยให้ยุทธิธีระและพี่น้องปาณฑพไปครองในเขตป่าขานทวะที่เป็นพื้นที่รกร้างซึ่งสุดท้ายจากการร่วมมือกันของกฤษณะและอรชุนก็สามารถทำการเผาป่าได้สำเร็จและมายาสูรก็ได้สร้างเมืองให้พี่น้องปาณฑพชื่อว่ากรุงอินทรปัตเป็นเมืองที่งดงามราวกับเมืองของพระอินทร์บนสวรรค์ยุทธิธีระก็ได้ครองกรุงอินทรปัตเป็นมหาราชผู้ทรงธรรมจนชาวเมืองหัสตินาปุระย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากต่อมายุทธิธีระต้องการจะเป็นกษัตริย์ที่ทุกๆอาณาจักรยอมรับพระกฤษณะที่ตอนนี้พำนักอยู่ในกรุงอินทรปัตจึงเสนอให้ทำพิธีราชสูยะเป็นพิธีที่กษัตริย์จากทุกเมืองต้องยอมศิโรราบแก่ยุทธิธีระซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้กษัตริย์จากทุกๆแคว้นยอมศิโรราบก็คือการเอาชนะแคว้นใหญ่อย่างแคว้นมคธหรือต้องเอาชนะราชาชลาสันกษัตริย์ของแคว้นมคธนั่นเองพระราชาผู้นี้ได้ชื่อว่าไร้เทียมทานไม่มีใครเอาชนะได้และเป็นคนที่ทำให้พระกฤษณะต้องย้ายเมืองของพระองค์จากมัทุราไปทวารกาพระกฤษณะและภีมะเป็นผู้ที่รับงานนี้โดยการปลอมตัวเป็นพราหมณ์เข้าไปในเมืองและภีมะก็ท้าราชาชลาสันต่อสู้ซึ่งชลาสันก็รับคำท้าด้วยความมั่นใจเมื่อสู้ไปได้สักพักชลาสันก็เสียท่าภีมะและถูกจับฉีกร่างเป็นสองส่วนแต่ชลาสันกลับไม่ตายและชิ้นส่วนที่ขาดก็กลับมาต่อกันเหมือนเดิมที่เป็นเช่นนี้เหตุมาจากเวทมนต์ที่รากษสตนหนึ่งใช้ช่วยชีวิตชลาสันในวัยเด็กเวทมนต์นั้นส่งผลให้ชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายชลาสันสามารถกลับมาต่อกันได้แต่พระกฤษณะรู้วิธีแก้และได้ส่งสัญญาณให้ภีมะโดยการนำแท่งไม้มาหักเป็นสองส่วนและขว้างไปคนละทางภีมะเห็นดังนั้นก็เข้าใจและทำการฉีกร่างชลาสันอีกครั้งและทำการโยนไปคนละทางกันร่างของชลาสันไม่สามารถกลับมารวมกันได้เนื่องจากแผลที่ฉีกไม่ได้หันเข้าหากันและชลาสันก็ขาดใจตายทำให้ชื่อเสียงของภีมะและพี่น้องปาณฑพขจรกระจายไปทั่วดินแดนภารตะกษัตริย์ทั้งหมดล้วนศิโรราบต่อยุทธิธีระและยุทธิธีระก็ทำพิธีราชสูยะสำเร็จเป็นจักรพรรดิผู้ครองดินแดนภารตะเมื่อทุรโยธรู้ดังนั้นก็อิจฉายุทธิธีระเป็นอย่างมากและอยากได้กรุงอินทรปัตจึงวางแผนกับลุงสกุนิเชิญพวกพี่น้องปาณฑพมาเล่นสกายุทธิธีระได้เข้าเล่นสกาจนสูญเสียทุกอย่างให้กับฝ่ายทุรโยธและสกุนิรวมถึงเสียนางเทาปตีไปด้วยทุรโยธสั่งให้นางเทาปตีมานั่งที่ตักแต่นางเทาปตีขัดขืนคำสั่งของทุรโยธทุรโยธจึงสั่งให้ทุหาสาสันทำการเปลื้องผ้านางซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถเปลื้องผ้านางได้เพราะพระกฤษณะได้เนรมิตผ้าต่อกับสาลีของนางไปเรื่อยๆทุหาสาสันดึงผ้าไม่หมดสักทีก็หมดแรงล้มลงภีมะลุกขึ้นมาด้วยความโกรธและบอกว่าจะทุบหน้าแข้งของทุรโยธให้หักรวมถึงจะฆ่าพี่น้องเการพทั้งร้อยคนและนำเลือดของทุหาสาสันมาล้างผมให้นางเทาปตีให้ได้ในขณะที่นางเทาปตีกำลังจะสาปพี่น้องเการพนางคานธาลีแม่ของทุรโยธก็เข้ามาห้ามไว้ทันและบอกให้ท้าวทิตราชขอโทษนางเทาปตีกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นท้าวทิตราชก็ทำตามนั้นและยังให้นางเทาปตีขอพรสามข้อ นางจึงขอให้สามีทั้งห้าของนางเป็นอิสระและขอกรุงอินทรปัตคืนส่วนพรข้อที่สามนั้นนางไม่ได้ขอวันต่อมาทุรโยธได้เกลี้ยกล่อมท้าวทิตราชให้เชิญพวกปาณฑพมาเล่นสกากับตนและสกุณีอีกครั้งภายใต้เงื่อนไขที่ว่าฝั่งใดแพ้จะต้องเนรเทศตัวเองเข้าป่าสิบสองปีและอีกหนึ่งปีที่จะต้องซ่อนตัวไม่ให้อีกฝ่ายจับตัวได้ท้าวทิตราชก็ทำตามคำขอของทุรโยธยุทธิธีระไม่กล้าปฏิเสธคำเชิญของท้าวทิตราชจึงยอมมาเล่นสกาสุดท้ายก็พ่ายแพ้พนันสกาให้กับทุรโยธและสกุณีจนต้องโดนเนรเทศเข้าป่าสิบสองปีและอีกหนึ่งปีที่จะต้องซ่อนตัวไม่ให้อีกฝ่ายจับตัวได้ซึ่งพี่น้องปาณฑพทั้งหมดก็เข้าป่าไปพร้อมกับนางเทาปตีเนื้อเรื่องตรงนี้จะมีวีรกรรมของพี่น้องปาณฑพมากมายแต่จะขอโฟกัสที่ภีมะอยู่มาวันหนึ่งภายในป่านางเทาปตีได้กลิ่นดอกบัวทองพันกลีบที่พัดมาตามสายลมนางต้องการที่จะได้กลิ่นนั้นอีกภีมะจึงอาสาที่จะไปเอาดอกบัวทองมาให้นางภีมะได้ตามหาดอกบัวทองนี้จนเข้าไปถึงป่ารกทึบแห่งหนึ่งภีมะได้พบกับลิงแก่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังนอนพาดหางขวางทางอยู่ภีมะได้บอกให้ลิงตัวนั้นหลบไปแต่ลิงบอกว่าตัวมันนั้นแก่แล้วขยับไม่ไหวถ้าอยากผ่านทางก็ให้ยกหางของมันขึ้นภีมะก็พยายามยกหางแต่ยกไม่ขึ้นแม้จะใช้พละกำลังทั้งหมดก็ตามก็ไม่สามารถยกขึ้นได้ภีมะก็เอะใจขึ้นว่าลิงตัวนี้ต้องไม่ใช่ลิงธรรมดาแน่ๆและคิดว่าน่าจะเป็นหนุมานเป็นแน่ลิงตัวนั้นก็พูดขึ้นว่าเจ้าคิดถูกแล้วและกลับคืนร่างเดิมภีมะเมื่อเห็นหนุมานก็เข้าสวมกอดเพราะทั้งสองก็ถือว่าเป็นพี่น้องต่างแม่กันมีพ่อคนเดียวกันคือพระวายุหรือพระพายก่อนจากกันหนุมานก็ให้พรแก่ภีมะและภีมะก็เดินทางต่อจนพบเข้ากับทะเลสาบดอกบัวพันกลีบซึ่งมันอยู่บนเขาไกรลาศบริเวณอาณาเขตของท้าวกูเวนยักษ์ที่ดูแลบริเวณทะเลสาบพยายามไล่ภีมะไปแต่ภีมะก็ไม่สนใจและทำการเด็ดดอกบัวจนพอใจเอากลับมาให้นางเทาปตีได้สำเร็จต่อไปจะขอ time skip มาถึงปีสุดท้ายของการเนรเทศปีนี้พวกปาณฑพต้องซ่อนตัวหรือปลอมตัวไม่ให้ฝั่งเการพจับตัวได้พวกพี่น้องปาณฑพเลือกที่จะซ่อนตัวในแคว้นมัตสยะยุทธิธีระปลอมตัวเป็นเสนาบดีชื่อกังกะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาของท้าววิราชแห่งมัตสยะภีมะปลอมตัวเป็นพ่อครัวชื่อว่าปาลวะวรชุนโดนคำสาปของนางอุลวสีมาในช่วงที่เข้าป่าทำให้กลายเป็นกระเทยจึงปลอมตัวเป็นครูสอนเต้นรำให้แก่เจ้าหญิงอุตราลูกสาวของท้าววิราชนกุลปลอมตัวเป็นคนเลี้ยงม้าชื่อธมกันตีสหเทพปลอมตัวเป็นหมอรักษาสัตว์ชื่อตันติปาละนางเทลปตีปลอมตัวเป็นช่างเสริมสวยมีนามว่านางไสลันทรีราชาวิราชเจ้าแคว้นก็อนุญาตให้ทั้งหมดสามารถอาศัยในแคว้นได้โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขาคือพี่น้องปาณฑพที่ปลอมตัวมาการใช้ชีวิตในแคว้นมัตสยะในกรุงวิราชของพี่น้องปาณฑพนั้นดูเหมือนจะราบรื่นดีจนกระทั่งน้องชายของราชินีของท้าววิราชนามว่ากิจจะได้เกิดตกหลุมรักไสลันทรีหรือนางเทลปตีเข้าวันหนึ่งกิจจะได้บอกให้พี่สาวของตนนั้นส่งไสลันทรีมาที่ห้องของตนราชินีไม่ได้เอะใจก็เลยส่งไปตามนั้นเมื่อมาถึงกิจจะก็พยายามจะลวนลามนางเทาปตีแต่ดีที่นางวิ่งหนีออกมาทันและวิ่งไปหากังกะหรือยุทธิธีระเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ยุทธิธีระเกรงว่าหากช่วยอาจทำให้ตัวตนของพี่น้องปาณฑพและนางเทาปตีอาจถูกเปิดเผยยุทธิธีระจึงบอกให้นางเทาปตีอดทนอีกหน่อยอีกไม่กี่เดือนก็จะครบหนึ่งปีแล้วจะได้ไม่ต้องซ่อนตัวอีกต่อไป ถึงตอนนั้นจะแก้แค้นก็ไม่เสียหาย เมื่อนางเทาปตีได้ยินดังนั้น จึงวิ่งไปหาปารวะหรือ Bhima และเล่าเรื่องที่กิจจะลวนลามนางให้ฟัง Bhima ก็โกรธจัดและทำการปลอมตัวเป็นไสลันทรีบุกเข้าไปในห้องของกิจจะในคืนนั้น และเข้าไปนอนบนเตียงของกิจจะเมื่อกิจจะเข้ามาคิดว่าเป็นไสลันทรีตัวจริงก็ขึ้นเตียงหมายจะปลุกปล้ำแต่ก็โดน Bhima ชกและถูกสังหารลงในคืนนั้น ตอนเช้าคนในราชสำนักก็เห็นศพของกิจจะราชินีสุเทสนาคิดว่าไสลันทีต้องมีส่วนในเรื่องนี้ จึงสั่งให้พี่น้องของราชินีสุเทสนาเผานางไสลันทีทั้งเป็นนางไสลันทีถูกนำตัวออกไป และ Bhima ก็เป็นผู้เข้ามาช่วยไว้ โดยได้ทำการเข้าไปสังหารพี่น้องของสุเทสนาทั้งหมดไสลันทีได้บอกว่าสามีของนางเป็นคนธรรพ์และเขาจะปรากฏตัวในตอนที่เธอตกอยู่ในอันตราย ราชาวิราชกลัวผู้คนธรรพ์จึงอนุญาตให้นางไสลันทีปฏิบัติหน้าที่เดิมและสามารถใช้ชีวิตในเมืองได้ตามปกติ โดยที่ไม่มีโทษใดๆ ข่าวการตายของกิจจะแพร่สะพัดไปไกลทั่วแดนพลตะ ซึ่งทุรโยธเมื่อได้ยินข่าวนี้ก็รู้ทันทีว่าผู้ที่สังหารกิจจะต้องเป็น Bhima แน่ จึงนำทัพบุกแคว้นมัตสยะของท้าววิราชเพื่อจับกุมพวกปาณฑพตรงนี้ขอสรุปสั้นๆว่าไม่สามารถจับพวกพี่น้องปาณฑพได้ เมื่อพี่น้องปาณฑพเป็นอิสระแล้วทุรโยธไม่ยอมคืนกรุงอินทรปัตตามที่สัญญาไว้ จึงเป็นต้นเหตุของสงครามบนทุ่งกุรุเกษตร สิบแปด วัน มีการหาพันธมิตรมากมายของฝ่ายปาณฑพและเการพตรงนี้ผมขอ time skip อีกครั้งมาที่สงครามบนทุ่งกุรุเกษตรเลย บทบาทของ Bhima บนสงครามบนทุ่งกุรุเกษตรก็คือการสังหารพี่น้องเการพทั้งร้อยคน โดยจะมีการสังหารที่สำคัญสองครั้ง คือทุหาสาสันและทุรโยธจะขอเริ่มที่ทุหาสาสันก่อนครับ ในสงครามวันที่ สิบเจ็ด หลังจากที่ Bhima ฆ่าพี่น้องเการพไปอีกราว ยี่สิบ คน ก็ได้เข้าปะทะกับทุหาสาสันจนทุหาสาสันเสียท่าล้มลง Bhima ได้ทำการสังหารทุหาสาสันอย่างสยดสยอง โดยการดึงแขนทั้งสองข้างจนขาด และทำการแหวกอกของทุหาสาสันแล้วดื่มเลือดจากบริเวณอกที่ไหลออกมา จากนั้นก็นำเลือดนั้นไปล้างผมให้นางเทาปตี ทุรโยธก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย ทุรโยธถึงกับกล่าวออกมาด้วยความโกรธแค้นและเศร้าโศกว่า Bhima มันกลายเป็นอสูรไปแล้ว นี่เหรอพี่น้องปาณฑพผู้ได้ชื่อว่าชอบธรรมแต่กลับสังหารคนราวกับอสูร สงครามวันที่ สิบแปด ฝ่ายเการพพ่ายแพ้ขุนพลของฝ่ายเการพเสียชีวิตเกือบทั้งหมด ทุรโยธหนีไปซ่อนตัวบริเวณทะเลสาบใกล้ๆทุ่งกุรุเกษตร สุดท้ายพวกปาณฑพก็มาพบเข้า และ Bhima ก็ได้ท้าทำคทายุทธหรือการดวลคทากับทุรโยธในที่นี้นั้นพลรามอาจารย์อีกคนของทั้งสองได้มาเป็นกรรมการตัดสินด้วย การดวลคทายุทธเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ทว่าก็มีเรื่องน่าแปลกก็คือ Bhima ทุบทุรโยธเท่าไหร่ก็ไม่เข้า และ Bhima ก็เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพรของนางคานธาลีทำให้ร่างกายของทุรโยธนั้นคงกระพันมีแต่บริเวณหน้าตักถึงหน้าแข้งส่วนบนเท่านั้นที่ไม่คงกระพันทุรโยธเห็น Bhima ทุบไม่เข้าก็ได้ใจทุบ Bhima กลับสักพักหนึ่งทุรโยธก็ทิ้งคทาแล้วใช้วิชามวยปล้ำเข้าสู้กับ Bhima สักพักก็เอาคทากลับมาฟาดต่อ พระกฤษณะเห็นดังนั้นจึงตีตักตนเองส่งสัญญาณให้ Bhima Bhima ก็จำเรื่องที่ทุรโยธเคยสั่งให้นางเทาปตีนั่งที่ตักได้ และจำได้ว่าตนเคยสาบานว่าจะทุบที่หน้าตักของทุรโยธ Bhima ก็ลงมือทุบที่หน้าตักของทุรโยธจนหักทั้งสองข้าง และกระหน่ำทุบทุรโยธต่อพลรามก็เข้ามาด้วยความโกรธหมายจะฆ่า Bhima เพราะทำผิดกฎการดวลคทา พระกฤษณะก็เข้ามาห้าม แล้วบอกว่าไหนท่านบอกว่าจะไม่ร่วมสงครามไง พร้อมกับบอกว่า Bhima ไม่ได้ทำผิดกฎของคทายุทธเพราะการดวลคทายุทธมันจบไปนานแล้ว ตั้งแต่ทุรโยธใช้วิชามวยปล้ำเข้าสู้กับ Bhima การกระทำของ Bhima จึงไม่ผิดกฎเพราะได้ทำในตอนที่ไม่ได้ดวลคทายุทธแล้ว พลรามก็นิ่งไปจำใจยอมรับคำพูดของกฤษณะโดยเถียงอะไรไม่ได้ Bhima จึงรอดจากความตาย หลังจากนี้จะมีเหตุการณ์วุ่นวายอีกเล็กน้อย แต่จะขอข้ามไปเลย สรุปว่าสุดท้ายพี่น้องปาณฑพก็ได้ครองทั้งกรุงหัสตินาปุระและอินทรปัตถ์พระกฤษณะก็ทำการชุบชีวิตปริกสิทธิ์หลานของอรชุน ยุทธิธีระก็ครองกรุงหัสตินาปุระจนแก่ สมควรแก่เวลาที่จะสละราชสมบัติให้ปริกสิทธิ์และก็ทำการออกเดินทางไปยังเขาหิมาลัย พี่น้องปาณฑพทุกคนพยายามที่จะปีนให้ถึงเขาพระสุเมรุที่มีสวรรค์อยู่ข้างบน ในระหว่างการเดินทางนั้นพี่น้องแต่ละคนและนางเทาปตีก็ทยอยล้มตายไปมีแต่ยุทธิธีระเท่านั้นที่เดินทางไปถึงยอดเขาพระสุเมรุพร้อมกับหมาที่ติดตามมาตัวหนึ่ง Bhima ตายไปก่อนหน้าเพราะความตะกะที่มากเกินไปส่งผลให้ตกเขา พระอินทร์ลงมารับยุทธิธีระขึ้นสวรรค์แต่มีข้อแม้ว่าไม่สามารถนำหมาขึ้นไปด้วยได้ ยุทธิธีระก็ยืนกรานที่จะพาหมาไปด้วย ยุทธิธีระบอกว่าจะไม่ทิ้งใครก็ตามที่มาจุดนี้พร้อมกับตนไว้เบื้องหลัง ทันใดนั้นหมาก็กลายร่างเป็นธรรมเทพพ่อของยุทธิธีระและบอกแก่ยุทธิธีระว่าเจ้าผ่านการทดสอบแล้ว พ่อภูมิใจในความยุติธรรมและความชอบธรรมของเจ้า จากนั้นยุทธิธีระก็ขึ้นราชรถไปยังสวรรค์สู่เมืองอมราวดีของพระอินทร์เมื่อมาถึงสวรรค์และกำลังลงจากราชรถกลับเห็นพวกพี่น้องเการพและทุรโยธอยู่บนสวรรค์ยุทธิธีระก็ตกใจถามหาพวกพี่น้องปาณฑพพระอินทร์และพญายมราชจึงพายุทธิธีระลงไปยังนรก เมื่อไปถึงก็พบเจอพี่น้องปาณฑพที่เหลือ และกันนะกำลังถูกทรมานอยู่ ยุทธิธีระก็ตกใจ และถามพญายมว่าพวกตนทำแต่ความชอบธรรมทำไมถึงอยู่ในนรก พวกเการพทำแต่ความชั่วทำไมถึงได้ขึ้นสวรรค์ยมราชก็ตอบว่าเพราะความแค้นความโกรธและความอหังการที่ครอบงำพวกเขาในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ทำให้ตกนรก ส่วนกันนะตกนรกเพราะทรยศต่อคำสัตย์ที่ให้ไว้ต่อทุรโยธไม่ยอมฆ่าพี่น้องปาณฑพสักคน ยุทธิธีระเมื่อได้ยินดังนั้น ก็บอกว่าตนจะอยู่กับน้องๆที่นี่จะไม่ขึ้นไปเสพสุขบนสวรรค์คนเดียว เมื่อยมราชได้ยินดังนั้นก็ทำให้นรกทั้งหมดหายไป และยมราชก็เฉลยว่าภาพนรกทั้งหมดที่เจ้าเห็นเป็นแค่ภาพมายา และตอนนี้เจ้าผ่านบททดสอบสุดท้ายแล้ว พร้อมชมยุทธิธีระว่าเป็นเลิศในธรรมะ และเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะใจตนเองได้ หลังจากชำระล้างตัวในแม่น้ำยุทธิธีระก็ไปพบกับทุกคนบนสวรรค์ ไม่ว่าเการพหรือปาณฑพก็อยู่ที่นั่น ทุกคนที่ตายล้วนได้ขึ้นสวรรค์ และนี่คือฉากจบที่แท้จริงของมหาภารตะบุคลิกภาพภายใน Fate Bhima เป็นคนร่าเริง และเขาดีใจมากที่ริสิกะฟูจิมารุรู้จักอรชุนน้องชายของเขา แม้ Bhima จะรู้ว่าเขาไม่ควรเปิดเผยชื่อที่แท้จริงของเขา แต่ Bhima ก็บอกชื่อของเขาอย่างตรงไปตรงมาเมื่อถูกถาม เขามีคติที่ว่าหากถูกถามก็ต้องตอบ และยังมีคติที่ว่าระหว่างการสนทนาควรมีอาหารให้กินด้วย บทบาทภายใน Fate บท Paper Moon Imaginary Compressed Inner World Bhima เป็นหนึ่งใน Servant ของสงครามจอกภายใน Paper Moon ที่ทำสัญญากับเซเลเจล่าเอลลอน โดยที่ Bhima ไม่สามารถจำวีรกรรมของเขาและจุดจบของเขาได้ทั้งหมด เป็นเพราะเขาเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของ Bhima ตัวจริง โดยที่ Servant Bhima นั้นเป็นเศษเสี้ยวของการเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่น หรือก็คือเขาจำได้แค่ตอนที่เขาปลอมตัวเป็นพ่อครัว ในตอนที่ซ่อนตัวอยู่ในแคว้นมัตสยะเท่านั้น ไม่ว่าความทรงจำส่วนอื่นจะถูกฝังลึกลงใน Spirit Origin ของเขา แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงและจดจำมันได้ โดยที่ Bhima จะมีบทบาทเด่นในการร่วมมือกับทุรโยธและกามา ในการต่อสู้กับพระแม่ทุรคา และถูกกาลีซัดจนร่วงไป หลังจากที่กามาได้ทำการแผดเผากาลีด้วยเพลิงของพระศิวะจนสลายไปทั้งคู่ Bhima ก็เข้าปะทะกับทุรโยธจนสุดท้ายก็เสมอกันและสลายไปพร้อมกัน ความสามารถเฉพาะคลาส Magic Resistance ระดับ C Divinity ระดับ B Naga Poison Fang ระดับ B ความสามารถเฉพาะตัว วาสุกิ Elixir ระดับ A Bhima เคยถูกทุรโยธเกลียดชังและวางยาพิษโยนลงแม่น้ำ Bhima ได้จมลงไปเรื่อยๆถึงโลกของนาคและถูกนาคกัด ซึ่งส่งผลให้พิษของทุรโยธนั้นถูกแก้ และเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ต่อมานาคได้พาเขาไปพบนาควาสุกีและได้รับน้ำอมฤตที่ส่งผลให้พละกำลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อเขาดื่มครบแปดไห เขาก็กลับขึ้นไปหาพี่น้องของเขา The Art of Masses ระดับ A ศิลปะแห่งการใช้คาถาที่ Bhima เรียนรู้จากโทรณาจารย์และพลราม และเขาไม่เพียงแต่ชำนาญในการใช้คาถาเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ต้นไม้เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมได้ด้วย เขาจึงได้รับฉายาว่า Bhima ผู้ทรงพลังหนุมาน Howling ระดับ อี เอ็กซ์ เสียงคำรามอันกึกก้องเป็นพรที่ Bhima ได้รับจากเทพหนุมาน หนุมานยังเป็นบุตรชายอีกคนของเทพแห่งลมวายุ ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นพี่ชายของ Bhima Bhima เข้าป่าไปเก็บดอกไม้ให้นางเทาปตี และได้สร้างเสียงอึกทึกคึกโครมในป่า โดยใช้หอยสังและเสียงร้องของเขา สัตว์ในป่าต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ แต่หนุมานที่หลับอยู่ก็หาวและขยับหาง ส่งเสียงดังจนกลบเสียงของ Bhima Bhima ไม่รู้ว่าหนุมานขวางทางอยู่ จึงพูดจาอย่างหยิ่งผยอง ให้หนุมานยอมจำนนต่อเขาและยกหางขึ้น หนุมานจึงกล่าวว่าตัวเราก็แก่แล้วจะขยับก็ช้า ถ้าท่านประสงค์จะผ่านไปก็ยกหางของเราแล้วผ่านไป Bhima พยายามยกหางด้วยกำลังทั้งหมดที่มี แต่ก็ไม่สามารถยกหางของหนุมานได้ Bhima รู้สึกละอายใจกับความเย่อหยิ่งของตัวเองเป็นอย่างมาก และรู้ว่านี่คือหนุมานแน่ๆ และหนุมานก็กลับคืนร่างเดิมเข้าสวมกอดกับ Bhima พร้อมกับให้พร สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
我が血に眠る風神の力よ、今こそぶち目覚めろ。うおー、マルティバユプトラ。我が血に眠る風神の力よ、今こそぶち目覚めろ。うおー、おかわりが必要だろう。暗いな。腹いっぱいに成り上がれ。
มารุติ วายุบุตรา The Child of God and Wind is here ประเภทต่อต้านบุคคลถึงต่อต้านกองทัพระดับ V ทั้งสองคำหมายถึงบุตรแห่งเทพแห่งลม Noble Phantasm ที่ปลุกความเป็นเทพที่สถิตอยู่ภายในตัวของภีมะ โดยใช้หอกธงสีขาวของเทพเจ้าวายุแห่งสายลม สร้างพายุซึ่งถูกบีบอัดและปกคลุมร่างกายกลายเป็นเกราะ ซึ่งมีความแข็งแกร่งและความคล่องตัวเป็นอย่างมาก และยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง แม้กระทั่งขีปนาวุธก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ พลังการทำลายของภีมะในตอนนี้สามารถทำลายกองทัพทั้งหมดได้ด้วยตัวเขาเอง โดยปกติแล้ว Noble Phantasm นี้สามารถปล่อยลมโจมตีในลักษณะกระสุนได้ แต่อาจจะเพราะเขาไม่ถนัดการโจมตีระยะไกล เขาจึงไม่ใช้มัน ว่ากันว่าครั้งหนึ่งลมของเทพวายุ พัดส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยตกลงไปในทะเลกลายเป็นเกาะลังกา ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ